เขากำลังทำพิซซ่า มีออเดอร์อยู่ประมาณ หกสิบ แผ่นแป้งบาง เหมาะแล้วที่เป็นร้านของ Celebrity Chef ในแวดวงมุสลิม อัสสลามุอะลัยกุม ชาวซารานอง ฮาลองชิล วันนี้เราจะคุยกับเขาให้เต็มอิ่มเลย ให้รู้เลยว่าเป็นเป็นยังไงอะไรยังไงนะครับผมอ้าวไซ
อ้าว
เอาบัง
กุ้มคร
ขอบัคุณ
บ
ครับ
ไซ
ครับ
ผม
กุ้มครับอ้าวนี่ใครเอ่ยไซกุ้มครับ
ไอ้กุ้มครับ หลานชายครับบัง
อ๋อ
มิสเตอร์แดเนียล
อ๋อ
มิสเตอร์แดเนียลนะ
เฮ้ย
อันนี้เชฟยิดนะครับผมเชฟยิดเฮดวันนี้เราจะล้วงลึกเชฟยิดเลยให้ละเอียดเลยนะ
เชฟยิสครับผม
พอจะมีเวลาไหมครับ
เดี๋ยววันนี้ผมขอฝากไว้กับหลานชายได้ไหมฮะ
อ้าว
อ๋อ
อ๋อ
เดี๋ยวไปล้วงล้วงแดเนียลแทนได้ไหม
โอเค
ได้เลย
ขอบคุณมากครับเออ
ได้ได้บางพอดี
อ๋อ
เออ
พอดี
มีงาน
งานแต่งด้วย
อ๋อ ต้อง
งาน
อ๋อ
ไปนะครับ
แต่งสองงานเลยครับแต่ว่าเดี๋ยวเราอาจจะเจอที่ร้านเชฟยิดอีก
วายิบ อินชาอัลลอฮ์ครับ
เชิญบางไปร้านเชฟยิดด้วยนะครับ
ได้ครับผม
ได้ครับยังไงเดี๋ยววันนี้ขอฝากไว้กับแดเนียลนะครับ
โอเค
อ๋อ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณครับ
โอเคแดเนียลเดี๋ยวไปกับบังนะ เออ นี่เชฟยิดหน้าเหมือนกันเลยเว้ย ไปไปไป
เอาไปไปไป
นี่เชฟยิดนะ
เชฟเชฟ
จะมาคุยสักสองชั่วโมงเชฟยิดไม่อยู่ เชฟยิดเขาไม่ว่าง แต่ว่ามีคนที่จะให้ความรู้เกี่ยวกับอาหารที่เชฟร้านเนี้ยร้านชรอฟบอย
เออ เออ
นั่นก็คือทางด้านซ้ายมือผมนี่
นี่
นี่
ใครใครเขาเป็นใคร
น้องน้องแดเนียล
ดาดาเนียน
น้องแดเนียลน้องแดเนียลยังรอ
ดาเนียลอ๋อ
เป็นหลานเชฟยิด
อ๋อร้านเชฟพีท
เออหลานเชฟยิดวันนี้เขาเป็น เอฟ ซี เราคือมาเฉยแหละมาเป็น
อ๋อ
เอฟ ซี บอกอุ้ยสนองมาเขา happy
อ๋อเขาบอกว่าดูคลิป
ดูทุกคลิปน้ำส้มบ้านไร่น้ำส้มแท้คัดเกรดกำลังจะก้าวสู่ขวดที่สิบสามล้าน
อืม
รีบปิดเพราะกลิ่นมันแรงมากเลยน้ำพริกแม่นุช
เขาใส่ปลาร้าป่าวะ
ไม่รู้จะให้น้องดาเนียลชิมก็เดี๋ยวท้องเสียเพราะดูจากหน้าน้องดาเนียลแล้วน่าจะกินพวกทาโก้พวกพิซซ่าเลย น้ำพริกแม่นุชน้ำพริกที่กินแล้วสะดุดเรียกร้องหาข้าวสุกทันทีทันใดเลยจ้ะนิยีอย่าลืมฮาบิบโตเบ้อยู่ใกล้ๆกับน้องดาเนียลเลย
เออ เออได้อยู่ตรงตรงหน้าต่างอยู่ตรงหน้าต่าง
นี่ฮาบิบโตเบ้สนับสนุนใส่โต๊ะไหมใส่ครับเออไปดูฮาบิบโตเบ้ด้วยนะจ๊ะเออ
ใช่ อินชาอัลลอฮ์
สนับสนุนให้วัยรุ่นมุสลิมไทยใส่โตเบ้อันนี้เป็นพิซซ่าอะไรนะแดเนียล
จะเป็นพิซซ่าเห็ดทรัฟเฟิลครับกับอันนี้จะเป็นแซลมอนซอสของทางร้านเลยครับเป็นสูตรของทางร้านทำเอง
อ๋อ ไอตรงกลางนี่ไม่ใช่มันปูใช่ไหมไม่ใช่อ๋อนึกว่าน้ำพริกมันปูบางเลยแป้งบางเฉียบเลย
ไม่ไม่ใช่ครับเป็นทรัฟเฟิล
อืมต้นหอมหอมเลยแป้งบางเลย
อืม
ใช่จะเป็นแบบแป้งบางกรอบครับ
แป้งบางนะบางกำลังหิวขอต่อเนื่องนะแดเนียลนะอันนี้เป็นพิซซ่าอะไร
ได้ได้ หน้าแซลมอนรมควันครับแซลมอน smoke
โอ้โห
อืม
แต่แป้งเขาเด็ดจริงว่ะแซลมอนมาเป็นชิ้นแบบนี้ อือหือเฮ้ยแซลมอนหอมเลยชีสดีเลย เฮ้ยอันนี้เมียคุณชอบเลย
เออ
สองอย่างนี้ happy เลยนะ
ใช่ครับ
อีกมิติหนึ่งของพิซซ่าเลยเพราะแป้งแม่งโคตรบางอะทาโก้เนื้อใช่ไหม
จะบีบมะนาวก่อนจะให้เปรี้ยว
อ๋อ
อ๋อ beef ทาโก้เว้ย ต้องตัดป่ะหรือว่า
อันนี้กัดเลยก็ได้ครับ
กัดเลยก็ได้
กัดเลยนะ
ใช่
เออ
บิสมิลลาห์
ครับเลย
เออเป็นไงเป็นไง
แป้งกรอบเนื้อหอมแตงกวาดองเปรี้ยวเนื้อในมัตตบะก็ไม่ใช่แต่มีเครื่องเทศแต่เป็นเครื่องเทศที่เราไม่ค่อยคุ้นเคย
เฮ้ยแต่แป้งไหนเมื่อกี้กรอบอยู่นะเป็นแป้งกรอบอย่างเงี้ยเลย
อืม
จะเป็นแป้งข้าวโพดครับ
อืมได้
อ๋อ
ตั้งดีเลย
คล้ายๆพวกคอนเฟกต์กันไหม
อืมกินแล้วแบบว่าคิดถึงในอำเภอที่มันยิงกันหน้าร้านเม็กซิกันอะไรพวกนั้นอ่ะ
อ๋อ
แป้งทาโก้อ่ะอร่อยรสชาติแบบเม็กซิกันเลยอร่อยอร่อยเลย
สุดละ
อืม
อืมได้ได้อันนี้คืออะไรครับอันนี้เป็นอะไรครับ
เป็นแป้ง เป็นซอสครับ
อ๋อ
ซอสอะไรครับอันนี้
เอาไว้ใส่พวกผักปั่นรวมกัน
อืม
อ๋อเป็นผัก
กับโยเกิร์ตครับ
อันนี้กินแบบคนเม็กซิกันอะไรนี่โยเกิร์ตใช่ไหม
ใช่ครับ
อ๋อคนเม็กซิกันเขากินแบบนี้เลยไง
กินแบบนี้
เออแล้วดานิเอลตอนอยู่เม็กซิกันกินงี้ป่ะ
ไม่เคยไป
ไม่
อ๋อไม่เคยไปนี่เม็กซิกันเขากินแบบนี้นี่นาโชเขาต้องกึกกันเออ
เออ ที่สุดละ
อารมณ์ประมาณข้าวตังหน้าตั้งของเม็กซิโกอ่ะเนี่ยลองชิมดิ
ไม่ใช่รสชาติไทยๆเลย
ไม่ใช่เลย รสชาติมันไม่ไทยเลยเว้ย ไม่เคยกิน
ผมนึกถึงรสชาติตอนที่ผมไปทำงานสนามบินอ่ะเขาเรียกเด็กโดดอาหารนั่นแหละเวลาที่แบบของก็เหลือจากลูกค้า
แอบกินหลังเครื่องบินดิ
ไม่ใช่เขาก็จะทิ้งเนี่ยเขาก็ไปให้เด็กคนนี่รสชาติอย่างนี้เลยรสชาติเหมือนเสิร์ฟบนเครื่องบินอ่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอ เอ้ยต่อเลยดีกว่าอันนี้คืออะไรนะครับ
อันนี้คือจะเป็น ยู เอฟ โอ ครับเป็นแป้งจะมี
ยูเอฟโอ
อืม
ไส้เนื้อกับไส้ไก่
อ๋อ
อันนี้ไส้อะไรครับ
อันนี้น่าเนื้อ
ผสม
ลองผ่าดูลอง
หรือเปล่า
เออลอง
ผ่าดู
ต้องลองทาน
ผ่าดูแดเนียลบอกมึงอย่าซอกแซก <laughs> กูก็เพิ่งเข้า
ไม่ผ่านี่วะไม่ผ่าครึ่งมันอย่างนี้ไปเลยอะ
เออทำไมไม่ผ่าครึ่งไปเลยเดี๋ยวผ่าครึ่งให้ดูหน่อยดีกว่า
เออผ่าครึ่งให้ดูก่อน
อ่า นี่
นี่เอาเนี่ย
อ๋อข้างในมันเป็นแบบนี้เว้ยมันเหมือนพาสพิซซ่าแต่เป็น
ใช่
ยู เอฟ โอก็คือแป้งเดียวกับพิซซ่า
เป็น ยู เอฟ โอ ใช่แล้วก็จะมีชีสมีอะไรด้านใน
อ๋
อ๋อนี่นี่นี่
มีชีสมีเนื้อมี
อนี่นี่โอ้โห เน้นๆเลยนะดู
ชีสนั่นเลยขอกินแบบเรียวๆก่อนนะไม่ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยนะ ชีสที่นี่ดีชีสที่นี่ดี
เป็นชีสจากนอร์เวย์
อืมนอร์เวย์เหรอ
อ๋อนอร์เวย์เลย
ชีสดี วัตถุดิบดีแป้งดี แต่กูไม่ดี <laughs> ดาเนียลบอกมึงไม่ค่อยดี เห็ดทัฟเฟิลนะ โอ้โหบิสมิลลาห์ โอ้โหขอขยับ
สดโล่งไหม
โอ้โหสดโล่งทำไมมันรู้สึกว่า creamy แต่มันสดโล่งวะ
ใช่จะใส่ครีมเห็ดทัฟเฟิลโรยข้างบนด้วยที่ร้าน
หอม
อืม นี่ถ้าอยู่บ้านผมซดแล้วเนี่ยเห็นอย่างเงี้ยซดเลยอ่ะอ่าขอบคุณครับ
มันจะลงจิตใจยังไงก็ไม่รู้อะกินแล้วมันนึกถึงแบบนั่งอยู่ใต้ต้นไผ่เย็นๆสบายทั้งที่อาหารแม่งร้อนกูโคตรเข้าใจพวก Celebrity Chef Commentator นี่มึงเวอร์ป่าวะมึงเวอร์ป่าวะมันเป็นอะไรที่มันล้ำล้ำลึกอะ
เหมือนแบบ
เหมือนเหมือนงาน abstract แดเนียลบอกมึงเป็นส้นตีนเลย <laughs> เข้าใจที่เขาคอมเมนต์กันว่ามันล้ำลึกมันรู้สึกถึงนู่นถึงนี่เออเข้าใจกับจานนี้นะ ribeye จิ้มแจ่วอันนี้เป็นไทยๆนิดนึงไทยปะ
เออ เออ จริง เนื้อเนื้อไทยไหมครับหรือว่าเนื้อออสเตรเลีย
เนื้อออสอะ
น่าจะออส
เป็นวัวอะไรนะ
ว่าขุน
วัวขุนอย่างดีเลย
วัวขุนอย่างดีเลย
ขุนก็วายเลยนะ
วายปะไม่ใช่
อ่ะไม่ใช่
ไม่ใช่
ไม่ใช่แดเนียล
ไม่ใช่
แดเนียลบอกว่าคุณก็วายปะไม่ใช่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 
ไม่ใช่ไม่ใช่ มีเดียมแรไหมเนี่ย
ใช่เป็นมีเดียม
สุกนะเนี่ยสุกนะแต่ชุ่มมากเลยอะ
น้ำเลย
ดูดิ
เนื้อมันชมพูไงมันพอดีย่างเก่งด้วยแล้ววัตถุดิบดีด้วยแม่งก็ประกอบกันแจ๋วหอมไปหมดเลยจานซอสเพสโต้ก็คือซอสโหระพา
อืม
ใช่เป็น
อ่า แล้วกลิ่นของน้ำมันมะกอกฟุ้งเลยเส้นสดทำเองปะ
อืม ใช่ครับ
ต้องกินกับแซลมอนคำเดียวกันปะ
ใช่ กินรวมรวม
เพสโต้ รสชาติมันจะกลางๆแต่มันมีหลาย element ในเรื่องของเค็มปลายลิ้นความหอมสัมผัสของโหระพาปั่นแล้วก็ไปจบที่แซลมอนไอเพสโต้มันมีประโยชน์คือไปตัดคาวไปตัดคาวไปตัดคาวของไอเพสโต้ตกโต๊ะและเอ็ก <laughs> เอาใหม่เฮ็ด
เอาคืนไอ้ได้กินอีกได้จะได้จะได้จะได้ของ
เอาขึ้นได้ได้อยู่ เพสโต้ที่ตกเอาขึ้นมาเอาขึ้นมาได้อยู่เสียดายของ
เสียได้ของ โต๊ะสะอาดโต๊ะสะอาด
เออโต๊ะสะอาดมันคือรสชาติที่มันไม่เหมือนร้านอาหารตามสั่งหรือว่าอะไรทั่วไปมันเป็นรสชาติของ Celebrity Chef
อืมกลิ่นโหระพามาก่อน
โหระพาเพสโต้ไง
มัน
พอมันเสร็จว่าแล้วมันก็ได้รสชาติของโปรตีนเนื้อสัตว์อะแม่งไม่ต้องไปผัดอะไรเลยแค่ sear กับเนยแล้วก็โรยอะไรนิดหน่อยแต่มันมาได้เครื่องเทศคือเส้น อะแปลก
เป็นเส้นอะไรนะครับ
คาปูชินี่
เส้นเฟตตูชินี่ครับ
เส้นสดตีเองอันนี้แนะนำถ้าเกิดว่ามากับยอมากับมะกินไม่เป็นสักอย่างคาปูชินี่อะไรวะไอ้สันขวานมีข้าวหมก
อ๋อเอาใจเอาใจเยอะ
อืม เอาใจยอคาปูชินี่มันเป็นอะไรของมันวะกินไม่เป็นมีข้าวหมกอันนี้ข้าวหมกเขาเรียกว่าบิริยานี่ไก่บิริยานี่ก็คือข้าวที่ดีที่สุดในโลก
ใครวัดวะ
ไม่รู้ใน Google เขาบอกมา ชิมดูแบบไม่มีน้ำจิ้มไง
เอาความจริงไม่อวย
ตัวข้าวไม่ต้องพูดถึงคือมันเรียงเม็ดแล้วบิริยานี่เนี่ยมันต้องแห้งไงบิริยานี่มันจะไม่ชุ่มอยู่แล้วมันต้องแห้งไก่ดีข้าวหอมแต่ว่าไม่ถึงกับฉุนรสชาติกลางๆอ่ะ กินกับน้ำจิ้มมึงจบเลย
จบเลยนะ
อืมน้ำจิ้มมันไม่ได้หวานจ๋าเหมือนกับร้านข้าวหมกทั่วๆไปน้ำจิ้มมีความเป็นอาหรับคือเปรี้ยวเค็ม
งานสถานทูต
งานสถานทูตชัดเลยไอ้เฮ็ด
การงานสถานทูต
คือข้าวหมกจานเนี่ยถ้าคุณจะกินรสชาติแบบเนี้ยมึงรองานสถานทูต แดเนียลบอกมึงมานี่เหอะ เออกูก็นึกไม่ออกแล้วพอมากินเออเฮ็ดพูดถึงกูใช่เลยงานสถานทูตเลยโคตรชัดเลยคำนี้ว่า
เออ รสชาติเหมือนเลยอร่อยเลย
อืม ขอบคุณแดเนียลมากเลยนะ
ดาเนียลไม่ใช่แดเนียล
น้องดาเนียลขอบคุณน้องดาเนียลมากเลยเปิดวาร์ปไหมไม่เปิดนะไม่เปิดไม่เปิดไม่เปิดโอเคประมาณนี้เว้ยร้าน
ไม่เปิดไม่เปิด
Celebrity Chef ของวงการมุสลิมแล้วก็วงการสากลด้วยของอาหารผมว่าก็สมควรแล้วแหละที่เขาเป็น Celebrity Chef เพราะอาหารของเขาเนี่ยมันเหมือนกับมันมีมิติทุกอย่างเลย
อืม
ทุกอย่างแบบมันเหมือนกับพิซซ่ามันก็ไม่ใช่พิซซ่าที่เราเคยกินข้าวหมกก็ข้าวหมกอีก step หนึ่งทาโก้นี่ยิ่งแล้วเลยเฮียคืออะไรก็ไม่รู้แต่พอมากินแล้วอ่ะหลงรักเว้ย
เออ เออ
เออลองมาเปิดต่อมรับรสกันได้นะกับร้านนี้เว้ย ROFboy ปักหมุดมาได้เลยนะอยู่แถวไหนเนี่ยนะเนี่ย
แถวพระยาสุเรน
พญาสุเรนลองปักหมุดมานะที่ร้าน ROFboy เปิดมาตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ไปแฉแต่ชงแฉแต่เช้าไปรายการแฉคุณมดดำไปนู่นนี่นั่นจนมาจบที่ซารานองเว้ย
อืม